EP นี้จะเป็นการแนะนำผู้ว่ากทมคนที่ 17 กันนะคะ มีใครรู้จักบ้างคะว่าผู้ว่ากทมชื่อว่าอะไรนะคะ เราก็เป็นประชาชน ส่วนหนึ่งของกทมเราก็เป็นส่วนที่มีสิทธิ์ ออกเสียงเลือกตั้งนะคะ ในหนึ่งสิทธิ์นั้นก็มีชื่อเราอยู่ด้วยนะคะ ในส่วนของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยเราก็ได้เลือกตั้งไปสักพักนึงแล้ว แล้วก็ผู้ว่ากทมก็ได้ลงมาปฏิบัติงานแล้วนะคะ ในส่วนของที่เราจะไปทราบประวัติของผู้ว่ากทมกันนะคะว่าผู้ว่ากทมนั้นนะคะชื่อว่าอะไรนะคะมีประวัติความเป็นมายังไงนะคะมีผลงานอะไรบ้างนะคะ ผู้ว่ากทมคนที่ 17เนี่ยชื่อว่า ท่านชัชชายนะคะ สิทธิพันธ์นะคะ ท่าน ถ้าเราได้ติดตามผู้ว่ากทมนะคะ ใน ข่าวหรือว่าที่ต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าท่านจะมีสโลแกนสำหรับการทำงานของท่านก็คือว่า สโลแกนของท่านก็คือทำงานทำงานทำงานนะคะ ท่านชัชชายสิทธิพันธ์เนี่ย อดีตรัฐมนตรีที่ชาว โซเชียลเนี่ย มีเดียเนี่ยค่ะตั้งฉายาให้ว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะคะแม้สโลแกนและภาพลักษณ์ของท่านนะคะอาจจะดูเข้าถึงง่ายติดดินหรือธรรมดาธรรมดา ไม่หวือหวาแต่ก่อนที่เขา จะกลายเป็นผู้ว่ากทมนะคะคนที่ 17 เส้นทางชีวิตของเขานับว่า นะคะโดดเด่นเป็นที่จับตาของใครหลายๆคนมากทีเดียวเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าท่านกว่าที่จะมาเป็นผู้ว่ากทมนั้นนะคะท่านก็มีกลุ่มแฟนคลับมากมายนะคะโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ครั้งหนึ่งท่านเคยติดโพลรัฐมนตรีที่โลกลืมมาก่อนทั้งที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนะคะแต่โชคชะตาพลิกผันนะคะเพราะรูปถ่ายถือถุงแกงใส่ชุดวิ่งเดินเท้าเปล่า ระหว่างรอใส่บาตรที่วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่านโด่งดังบนโลกโซเชียลนะคะ จังหวะนี้นายชัชชายนะคะท่านก็ได้ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใช้แพลตฟอร์มออนไลน์สื่อสารกับคนรุ่นใหม่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามากกว่า 2 ปีนับตั้งแต่แยกออกมาจาก เป็นอิสระนะคะในปี 2562 จนถึงปี 2565 นะคะก็มีการเปิดตัวลง สมัครชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมนะคะ ยังพยายามสำรวจกรุงเทพมหานครแล้วทุกมิตินะคะเกิดเป็นนโยบาย 200 บวกที่ทำให้กรุงเทพมหานครนะคะน่าอยู่สำหรับทุกคนและครองใจคนทั่วกรุงเทพมหานครนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าท่านชัชชาย นะคะ ท่านเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะท่านชัชชายเนี่ยจะเกิดวันที่ 24 พฤษภาคม 2509 ปัจจุบันท่านอายุ 56 ปีนะคะเป็นบุตรของพลตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธ์นะคะอดีตผู้ บัญชาการตำรวจนครบาลกับ จิตจรุงสิทธิพันธ์นะคะ สกุลเดิมกุลวณิชนะคะ ท่านมีพี่น้อง2คนนะคะ คือดร.ปรียาสิทธิพันธ์ อดีตอาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอีกคนคือ รองศาสตราจารย์ นายแพทย์ฉัน ชายสิทธิพันธ์พี่ชายฝาแฝดที่ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นะคะการศึกษาของท่านนะคะระดับมัธยมท่านศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาภรณ์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมโยธาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ วิศวกรรมศาสตร์ มหาบัณฑิตสาขาวิศวกรรมศาสตร์โครงสร้างจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ วิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ เฮอร์เบนาแชมเปญนะคะสหรัฐอเมริกาด้วยทุนมูลนิธิอาสาอนาถมหิดลประจำปี 2530 นะคะ ในชีวิตสมรสของท่านเนี่ยท่านสมรสกับ ปรียดา วัสหฤทธิภูมินะคะพนักงานการบินไทย มีบุตรชาย1คนนะคะคือ ชื่อว่าแสนปิติสิทธิพันธ์นะคะซึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญสำหรับการก้าวมาเป็นผู้ว่าของท่านนะคะเพราะว่า ท่านอยากให้ลูกชายคนเดียวของท่านมีคุณภาพที่ดีในกรุงเทพนะคะ นี้นะคะการทำงานนะคะประวัติการทำงานของท่านท่านเข้ามาทำงานในช่วงให้คำปรึกษากับกระทรวงคมนาคมในรัฐบาล ทักษิณ2และก็รัฐบาลสมัครในฐานะนักวิชาการโดยไม่มีตำแหน่งทางการเมืองจนกระทั่งปี 2555 นะคะได้รับการทาบทามจากนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ในเดือน มกราคม 2555 และในช่วงเดือนตุลาคมปีเดียวกันก็มีการปรับ คณะรัฐมนตรีทำให้ชัชชายนะคะ ได้รับตำแหน่งสูงขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในเดือนตุลาคมนะคะและวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ชัชชายเป็นหนึ่งในตัวแทนฝ่ายรัฐบาลนะคะที่เข้าร่วมประชุมกับบรรดาแกนนำและตัวแทนฝ่ายต่างๆเพื่อหา ทางออกของประเทศที่จัดตั้งโดยกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะกอรส.นะคะ วันที่ 27 กันยายน 2560 รัฐบาลทหารได้ตั้งเขาเป็นกรรมการนะคะยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความ สามารถในการแข่งขันนะคะ ท่านชัชชายชี้แจงว่าไม่ทราบว่าเรื่องนี้นะคะไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ได้ยื่นใบลาออกนะคะในตำแหน่งกรรมการในวันที่ 2 ตุลา 2560 นะคะ แล้วก็นะคะ ในส่วนของการชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมนะคะในปี 2562 เนี่ย ท่านชัชชายนะคะประกาศว่าตั้งใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่า กรุงเทพมหานครในนามอิสระโดยเน้นนโยบายด้านคนด้านเส้นเลือดฝอยสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีและเศรษฐกิจนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ท่านชัชชายได้เปิดตัวลงสมัครอย่างเป็นทางการใช้ชื่อการรณรงค์หาเสียงว่ากรุงเทพเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน โดยมีนโยบายสำคัญอาทิการสร้างเครือข่าย ที่จุดเสี่ยงอาชญากรรมพัฒนาระบบขนส่งมวลชนสร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองแห่งศิลปะและการเรียนรู้นะคะ ทั้งนี้นะคะ ดร.พิจิตร รัตนกุลอดีตผู้ว่ากทมนะคะ และนายนิคม ไวยรัชพานิชนะคะอดีตประธานวุฒิสภาก็เป็นหนึ่งในทีมงานของท่านชัชชายด้วยนะคะต่อมาในวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะคะซึ่งเป็นวันเปิดรับสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านชัชชายได้ขี่จักรยานจากบ้านพักมาถึงศาลา ว่าการกรุงเทพมหานคร 2นะคะ ดินแดงตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาและก็ได้จับฉลากนะคะ แล้วก็นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าท่านก็ได้เปิดตัวแล้วก็